ครับผมครับตอนนี้ผมอยู่ใน Toyota Altis นะครับ วันนี้ลูกค้ามาจัดชุดอะไรครับต้อนรับวันแม่ครับ จอ Android นะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับสเปคเทพเลยครับ เวอร์ชัน10 นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับ คุณภาพ QLED เลยครับ คุณภาพเสียงนะครับ Infinity by Harman ครับ Sub Box ACZON ครับลึกสุดใจครับ แล้วก็ damp ของ Ground Zero นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตครับสักครู่เดียว โอเคครับ อันนี้คือเป็นวิทยุนะครับของ Altis นะครับ เราใส่เป็นจอ Android นะครับ โอเคครับ Altis คันนี้นะครับ เราก็ใส่ Infinity by Harman ลงไปเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยครับ โอเคครับ โอเคครับ ประตูหน้าซ้ายนะครับ ก็ใส่ Infinity by Harman ลงไปเรียบร้อยครับ damp Ground Zero เลยครับ โอเคครับโอเคครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ เราก็ใส่ Infinity by Harman ลงไปเรียบร้อยครับ พร้อม damp ของ Ground Zero ด้วยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวครับผู้ชมวันนี้นะครับ เราก็ทำการใส่ sub box ACZON ครับ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผมก๊อฟครับตอนนี้ผมอยู่ใน Altis เป็นที่เรียบร้อยครับ กับจอ Android ตรงรุ่นนั่นเองนะครับ เป็นเวอร์ชัน10 นะครับ สเปคนี่แรงสุดเลยครับ เวอร์ชัน10 นะครับ RAM 6 ROM 128 นะครับ คุณภาพจอ QLED ครับ touch screen นี่ไหลลื่นจริงครับ แรงเร็วจริงครับ สยามพารากอน มาเรียบร้อยแล้วครับ สยามพารากอนครับ รวดเร็วทันใจครับ นี่ครับ โอเคยังไม่พอนะครับ ก็มาดูในส่วนของ YouTube นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงครับ Infinity by Harman ครับ ควบคุมดังเบาได้เลยครับ โอเคครับฟังแนวครับ
แล้วเจ้า
นะครับ แล้วก็ระบบต่อไปครับ split screen ครับ นี่ครับ สามารถแบ่งได้2หน้าจอเลยครับท่านผู้ชมครับ Infinity by Harman ครับ เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปครับ MX Player ครับ ไฟล์เพลงไฟล์หนังครับ
Gotta go fast.
Touch screen นี่ลื่นปื้ดเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับโหลดแอปเพิ่มนะครับ เรียกว่า Google Play Store นะครับ ลบแอปครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งลำไไม่ดีแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับก๊อฟครับ 063-498-6168 ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจนะครับ แล้วรอชมในคลิปต่อไป ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ